มันอาจจะมี
หน้าจอดำเพราะมันโดนแดดเยอะ
อ๋อ
เหรอมันไม่มีกัน UV ป่ะเออมันไม่มีวาสลีนทา ไม่ใช้ UV
ไม่ทากันแดด
เออ ทุย
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่อยู่นานนะรี skill แล้วแค่นี้แหละไปละ
แปะ
มาแค่รีนะครับ
นี่คนแรงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยแม่งหมดแล้วอ่ะเฮ้ยแม่งแรงจริงว่ะอู้อู้
เฮ้ยทำไมผมโคตรแรงเลยวะ
แล้วไม่ก็กลับไป19หรอ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ไม่ให้เธอไปเฮ้ยมันไม่ไปจริงๆเนี่ย
ไปแล้ว
เออแล้วปกติผมอยู่กับโจ้โจ้อยู่ป้อมหนึ่งแล้วผมจะอยู่ป้อมไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่แทนโจ้เองก็ได้
ป้อมสอง
พี่แทนโจ้ก็ได้
ผมไม่
พี่ยิงแทนโจ้
เฮ้ยเราจะนัดกันนะเราจะไม่ปักเสานะเราจะเดินไปหลุมกระถางนะโอเคนะทุกเข้าใจทุกคนนะเข้าใจทุกคนนะโอเคนะ
ตาม เดี๋ยวเพิ่งตามกันมานะตามกันมา
ไปหลุมกระถางนะ
3 2 1
หลุมกระถางหลุมกระถาง
กระดึบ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 
กระถางกระถาง
ไอ้เหี้ยอย่าแตกอย่าแตกอย่าแตกก็กอกันหน่อยก็กอกันหน่อย
ใครหลบบ้านบึ้มไอ้สัตว์ตู้
โอเควิ่งได้เลย
แม่มันน่ากิ้งออกจริง
ๆวิ่งได้ระวังโฉบด้วยระวังโฉบด้วย
เออโฉบแล้วโฉบแล้วโฉบแล้วอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
มาแล้ว
นี่แหละ
ไม่ยอมฟัง
ตามป้อมหนึ่งนะพี่
ไม่ฟัง
เย็นกันเลยพาสองคน
เดี๋ยวพี่ป้อมหนึ่ง
กูบอกเจ้าข้าบอกเจ้าแล้วเจ้ามีฟังข้า
เฮ้ยติดตาทำไงดี
รู้สึกผมจะติดตาพี่
มารวมพี่ดิ
โอ้โหสี่คนรวมเป็นหนึ่ง
เกลอเอ๋ยเจ้ามิยอมทำตามข้าบอก
เจ้าข้าพอข้าเอาไม่ใช่โทษนี่มันยืนที่ไหนกูเนี่ยฮะ
เปิดติดตา
อะไร
Thunderbringer
เฮ้ยติดตาทำไงดีอ่ะ
จิ้มจิ้มจิ้มอย่าวิ่งเดี๋ยวโดนเห็บ
เขาชื่อจิมครับพี่ไม่ได้จิ้ม
มันก็ยิงไปดิเฮียมันจะหยุดยิงทำไมล่ะ
เดี๋ยวคนอื่นจะโดนเห็บ
ใจร้ายแย่งป้อมหนูอ่ะ
อเดี๋ยว
โลแย่งป้อมหนู
อุ้ยใครกระเด็นไปวะน่ะตกเหววะน่ะ
พี่ทัดไปไกลดิเดี๋ยว
จิมเดินไปไกลๆก็ได้เดี๋ยวผมโดนเห็บ
เนื่องจากเราโดนโลผู้แย่งป้อมเราต้องอยู่กับ เองเว้ยอ้น
ติดตาติดตาสามติดตาสามติดตาสามติดตาจิมหลบจิมหลบเจ็บไป
หลบทำไมเฮ้ยเราน่ายืนแยกกันนะพี่
จะบ้าเหรอครับ
นี่แหละตู้ เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
น้ำแข็งหมดยังวะ
เวลาผมบอกติดตาก็หลบแล้ว
ลูกใหญ่กู
ป้อมสามติดตาให้หลบ
สามติดตาให้หลบนะครับติดตาอ้นติดตาไอ้อ้น
เฮ้ยติดตา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยจิมเอ๋ย
จิม
จิมบอกก็ดี
ฮิวไปด้วยฮิวไปด้วย
ใครฮิวได้ใครฮิวได้ฮิวด่วนๆเลย
เมื่อกี้เดอะแมทริกเลย
ไอ้ทัดอยู่ไหนวะไอ้เพซิโอพี่ขอหนึ่งกึ๊บ
เพซิโอพกปืน
เร็ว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 เฮ้ยทำไปเล่นไปเดี๋ยวพี่ตาย100G แล้วมึงไอ้เหี้ย
ตาตาตาอ้นตา
ตาตา
เฮ้ย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ปล่อยตาปลอม
โอ้โห
เจ็บกันเลยมึง เฮ้ยนั่นฮิวเหรอ
เฮ้ยเขาว่า
เป็นมาจำป้อมเดี๋ยวพี่ฮิวเอง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ผมเอาฮิวแบบเพซิโออยู่17 17ครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปยิงแทนพี่เบนเอาไหม
เฮ้ยจิมกลับป้อม2ไปเดี๋ยวผมไปอยู่ป้อม2เองเอ้ยป้อม3เอง เวลาติดตาบอกด้วยครับไม่ก็พิมพ์อะไร
ติดตา
ไอ้ทัด
เราต้องอยู่ด้วยกัน
มึงตั้งใจ
ไประวัง
กูรู้มึงตั้งใจ
ระวังนะไอ้อ้นระวังลูก
ไม่ต้องมาเหลือ2 วิแล้วมึงเพิ่งบอกกูเลยกูดูอยู่
กดผิด
บอกแล้วเราร่วมมือกันได้เว้ยอ้นเราเป็นคู่หูดูโอได้เว้ยอ้น
โอเคงั้น พอซีลงมาเราไปอยู่ฝั่งนู้นโอเคป่ะ
โอเคครับแต่อ้นอยู่ใกล้ๆพี่
อุ้ยเจ็บ
พี่จะดู skill ตะระวังลูกระวังลูกระวังลูก
เฮ้ยมีเห็บฟันเราอยู่อะ ตัดเห็บก่อน
นี่เป็นไง
อุ้ยเห็บ
นี่
สามติดตาสามติดตาสามวิ่งหนีออกมาก่อน
ตาทำไงเนี่ยเป็น
สามวิ่งออกมาก่อน
อยู่ใกล้ๆกันก่อนเพื่อความปลอดภัย
เพซิโอครับพี่ขอหนึ่งกึ๊บ
ตาปลอมตาปลอม
เฮ้ยติดตาทำไงดี
ภูมิใจเพซิโอฮิว4ฮิว30,000กว่าอุ้ย
เฮ้ยเห็บเหมือนเห็บจะลอยมา
เขาพัฒนาแล้วเว้ย
เขาพัฒนาเขาพัฒนา
เขาอุตส่าห์ใช้อำนาจเงินแทน
ลืมออร่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อำนาจเงินบาท
เฮ้ยติดตาติดตาสามติดตาสามติดตาสองสองย้ายด้วย
ตาปลอมตาปลอม
อ้นติดตาอุ้ยมาไม่ทันแล้วอ้นอยู่ห่างเลย
เฮ้ยพี่มาหาผมดิ
โอเคได้แล้วหายตาปลอม
ไม่ต้องหรอก เจ้าไงกันเนี่ย
ทำไมรอบนี้มันยิงช้าๆวะ
กูติดตาแล้วกูเจ็บไง
ถ้าเมื่อกี้มันเป็น ถ้ามันเป็นตาจริงตายไปนานแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ตายไม่ตายเชื่อใจพี่
ติดตาไม่เดีย
ผมกลัวตาย
อ้นติดตาว่ะ
เอ้ยเหี้ยกด E ไว้
เราอยู่ใกล้กัน
รู้สึกเหมือนจะโดนน้ำแข็งนะ
กูป่า
ก๊อฟเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่จิมมันไม่จิมมันบอก
ระวังเห็บระวังเห็บ
จิมเวลาจิมติดตาจิมย้ายไปหนึ่งจิมย้ายไปป้อมหนึ่ง
เห็บขอยิงเห็บก่อนได้ปะ
เห็บไหมยัง
ปกติผมอยู่
ทำไมไม่ให้คน
โดนแย่ง
ดูเลือดดูเลือด
อ้นมาหลัง
เอิร์ธ
เลือดมันจะหมด
ไปแล้วอยู่นั่นแหละ
เอิร์ธจะล้างแค้นนะ
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวผมไปละ
โอเคพี่มาอยู่กับผมโอเคพี่เฮ้ยระวังลูกระวังลูก
เอิร์ธไม่วิ่งก่อนนะ
ไม่อะทัน
เพซิโอระวังโดน
จิมออกมาเลยจิมออกมาเลยจิมมาเลยออกมาออกมา
ออกระวังลูกอ้น
ไอ้สองตัวนั้นไอ้สองตัวนั้นเขาก็ยังยิงต่อไปครับเนื่องจากว่ามันยังไม่ถึงเวลา
มันไม่
คนนี้คือกูกับ
มันไม่ลดยังวะ
ตามแล้วครับอันนี้โอ้
มันไม่ลดยังวะ
มันลดแล้วจบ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 แล้วลบลบ
ปลอมนะครับ
จิม
เฮ้ยไม่ตาย
100G นะจ๊ะ 100G ได้มาแล้ว 200G อ๋อไอ้
ทำไมตายกัน
กูไม่นับของกูไม่นับเลยกูโดน
เฮ้ยทำไมอยู่ตรงนี้ตายวะ
อะไรอะเป็น
กูโดนน้ำแข็งอะเขาฆ่ากูอะเออ
โอ้ยเชี่ยแม่งขนกูนอนเลย
พี่ทัศน์เฮ้ยพี่ไผ่เรามาตรงนี้ดีกว่า
เขาฆ่ากูเขาไม่
ตรงอยู่นะว่าตรงแป๊บหนึ่งนะ
เร็วรอบัฟอยู่
อยู่ตรงนี้ทำไมตายวะ
มาครบยังเนี่ยเอ้ยเวทอะไม่เกิดใช่ไหม
มาเอ้ย
ไม่ต้องเกิดตายแล้วตายเลยต้องคิดว่าเป็นซีจริงตลอด
ไอ้เชี่ย
งั้นผมไม่เกิดแล้วละกัน
ทำไมกูไม่คิดเลยวะ
โอเคป่ะ
โชบ
ท้องที่กูไม่คิดว่าเป็น
ปล่อยมันรอด หรือเปล่า
จิมหลบข้างครับอย่าไปยืนรับมันเจ็บนะจะบอกให้
มันไม่เจ็บครับถ้าไม่โดนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมช่วยตีขาว่ะ
มันคือความเจ็บปวดที่งดงาม
ไม่ใช่ละ
อะไร
ผมมาอยู่กับพี่ดีกว่าคอยมาดูหน้าสีเล่น
ไม่งามเท่าไหร่ไหม
กูไม่เห็นด้วยกูไม่ใช่เดทอยมันไม่งามหรอก
มาแล้วครับโรเท
แป๊บนึงแป๊บนึง เป่าแล้วเป่าให้แล้ว
ไม่ติดสโล
เป่าให้แล้วเป่าให้แล้วตอนกระโดดถ้าเกิดกระโดดอยู่จะไม่ติด
เสาสถานะ
เออ
เสาสถานะเอาออกได้
โอ้ย
ความต่างระหว่างพี่ตา
เพิ่งรู้ความลับ
นั่นคือพี่ตากับจิมแตกต่างกันมาก
ทำไมมึงไม่รู้ว่า
ดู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 
อย่าตีขามันนะเอิมอย่าตีขามันนะเอิม
ดู
เฮ้ยขา
ทำไมนี้มันยังไม่เป่าหรอก
กระทืบแม่งเลยใครแข็ง
แข็งแข็งลูดน้องออกไป
เฟฟังแก้ว
จงออกมา
เฟฟังแก้วออกมาแล้ว
นั่นไงไฟฟังแก้วติดไฟฟังแก้วติด
ไม่มี
ไฟฟังแก้วติด
เออเห็ดติด
ไฟฟังแก้วติด
ใช้ได้
ไงล่ะ
ใช้ได้
โอ้ยเหี้ย
ผ่านเนี่ยพี่ผ่าน
โอ้เป็นไงเออสบายใจป่ะ
เย็นเลยกู
อย่าเพิ่งบินตอนนี้นะกวนตีอยู่
เดี๋ยวผมไปดูการ์ตูนต่อพี่อ่านการ์ตูนต่อ
ดูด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 
ไอ้เหี้ยโดดตะกูฮามูล
ไฟฟังแก้วเอ๋ยเจ้าผ่านการทดสอบ
ปุ้ง
ต่ำกว่า8
นึงเจอตีแล้วเจอตีแล้วทุบตีน
สปาร์คสปาร์คสปาร์ค
เฮ้ยมันต้องรอ8หลอด
ต่ำกว่า8หลอดอย่าไปตีมันนะเออตีขามันนะ
ต่ำ
ตีแม่ง
ต่ำกว่า8หลอดตีขามันเดี๋ยวมันจะแบงเขาให้นะ
อ้าวเย้ย
จ่อแล้ว
จะบินยังวะ
เฮ้ยผมแยก
8หลอดแล้ว8หลอดแล้ว
มันจะปล่อยระเบิด
โชบโชบโชบ
อุ้ย
เจ้ยตรงไหนวะกูไปหลบใกล้เลย
เฮ้ยหลบข้างเพซิโอก็ได้เมื่อกี้เพซิโอ
เอ้ยพี่เบนพี่น่าจะอ๋อมี buff ด้วยนี่หว่า
ไอ้โดด
ดูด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 
อะไร
buff นะครับพระ
ไหนนะ
ตรง
สปาร์ค
buff แม่งเลยข้างหลังอ่ะ
จ่อแล้ว
เฮ้ยพี่สปาร์กมากระโดดหลบสปาร์กก่อนไอ้
เป่าใหญ่เป่าใหญ่
เอากดเป่าผิดกดเป่าผิดเฮ้ยแป๊บนึง
เย้สาธารณะแม่ง
เป่าหมายแล้วเป่าหมายแล้ว
ได้แล้วล่ะ
เป่าหมายแล้วโอเคจิมเขาตายไหมจิมเขาตายไหมไม่ตาย
เราเป็นห่วงนายมาก
แข็งแข็งไม่ต้องมา
ไฟฟังแก้วช่วยใช่ไหม
เรามีไฟฟังแก้ว
ตอนนี้ไม่เห็นมังกรเลย
เฟลฟังแก้วคูดา
ไฟฟังแก้ว
อวตาร
เป็นชื่อทางการ
อ้าวชิบหาย
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วพี่ตาช่วยได้ปะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาช่วยแล้วช่วยแล้วมังกรชะงัก
เฮ้ยขา
มังกรมันจะชะงักตอน
เฮ้ยผมตีขาพี่
ทำไมแกขาดี
อย่านะมึงอย่านะมึง
ตีแล้ว
มึงลองไฟยิงสวิงใส่ขาเว้ยกูเคยลองแล้ว
ตา
เฮ้ยตาผม
เพซิโอเพซิโอ
ตอนนี้
เสาอะเสาอะ
ผมไม่อยากไปใกล้พี่
นี่
ผมว่าอย่าฆ่าพี่นะ
เฮ้ยมันไม่ติดตาไม่เหรอ
เสาติดนะเสา
ติดดิ
เพราะกูเคยโดนเสาฆ่ามาแล้ว
มันไม่ติดตาแต่เสามัน
ดึบดึบดึบ
ตรงนี้มัน
มั่นใจใช่ไหมว่ามันไม่โดน
ถอยหลัง
มั่นใจ
ผมโดน
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
หลบข้าง
สองมือถือ
ไปก็ไปทั้งสี่คนนี่แหละ
บุ้ง
เย็น
กลับมาจุดเดิมครับ
เอ้ยฆ่าเลยโอเคปะ
เอาการเดียน
เฮ้ยให้ตีขาก่อนดิ
สปาร์คครับสปาร์ค
อยากใช่ไหมเดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูทำให้เอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวก่อน
พยายามอยู่
เนี่ย
เสาลบ
ไม่ช่วยกูเลยเสาลบสถานะ
มันแข็งอ่ะ
เฮ้ยเป่าไม่ทันเป่าไม่ทันอ่ะเป่าไม่ทัน
เป่าไม่ทันก็โดนสิวะ
เฮ้ยอย่าพึ่งฆ่า
เฮ้ยแต่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะเป่าดูเลือดพี่ตาเดี๋ยว
กูจะตีขา
เดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูทำให้มา
สปาร์ค
ตบขาตบขา
ไฟยิงสวิงนี่แหละติดแน่นอนเอ้ยไม่ทันมันบินไปแล้ว
เอาดิเอาดิแบกบินไปแล้วโอ้
เฮ้ยล่องไหนอะล่องไหนอะ
เฮ้ย ตรงนี้
อะไรมึงเนี่ย
ล่องไหนอะ
เอา spark มาโดนกูด้วยนะ
ตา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 
มึงเอา spark มาโดนกูด้วยนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกใจเฮียเอิร์ธอะไอเฮียเอิร์ธเป็นผี
ถอยหลัง
ไอเฮียเอิร์ธเป็นผีมันเดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
รอจังหวะรอจังหวะแล้วค่อยใส่ไปข้าง
เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่ skill ตีขา
ตรงนี้ใช่เหรอวะ
จะตีขาเอิร์ธเอา skill
นี่เว้ยเดี๋ยวกูทำให้ดูเว้ยความสามารถกูมันสูง
ให้เบนให้เบนเบน
เนี่ยเดี๋ยวมึงดู
จัดดิเบน
ตีไว้
ปังไม่คำว่ะตีขามันตีขามันตายก่อน
จะหันมาไว้จะหันมาไว้
โรลลิ่งเว้ย
มันไม่หันให้เว้ยมันยิง
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งสุดยอดอะ
มึงเจอนี่ไป
กูโอ้โห
ไปฟังแก้ว
แก้วช่วยได้
20,000แม่งขึ้นมา
รู้สึกไงบ้างครับเว้ยว่าไฟฟังแก้วช่วยได้
แต่เวลามันแข็งมันไม่มีรูปน้ำแข็งนะแต่ว่ามันหยุดแข็งเฉย
ใช่มันไปหยุดมันไปแข่งนอก map เลยพี่
มันจะไปแข่งเห็นเป็นแข่งกันหมด
นอก map
ไป นี่
ไปฟังแก้ว
mission
เออพี่ไปหา
ฆ่าแม่งเลย
เยอะนี่ว่ะ
ไปหาเพจเฟซฟังแก้วมากัน
อยู่